แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ สาม ทำหน้าที่หลักประจำทิศหกให้สมบูรณ์ คราวนี้เมื่อหน้าที่ของคนมีมากขนาดนี้ ถามว่าแล้วหน้าที่ที่สำคัญสำคัญนั้นอยู่ตรงไหน เพราะถึงแม้ใครไปทำหน้าที่ย่อยดี แต่หน้าที่หลักทำไม่ดี ก็ยังเป็นคนดีไม่ได้ แต่ถ้าใครทำหน้าที่หลักได้ดี หน้าที่ย่อยอาจจะเว้นว่างไปเสียบ้าง ก็ยังถือว่าเป็นคนดีได้ ตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงชี้ไว้ว่า มนุษย์แต่ละคนมีหน้าที่หลักที่ใครจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องทำให้สมบูรณ์ จึงนับว่าเป็นคนดี เรียกว่าหน้าที่ประจำทิศหก โดยอุปมาหน้าที่ของแต่ละคนเป็นเหมือนทิศประจำรอบตัวคนเรา หนึ่ง ทิศเบื้องหน้า คือมารดาบิดา บุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิตของลูกทุกคน ก็คือพ่อแม่ เพราะเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงจัดให้พ่อแม่เป็นทิศเบื้องหน้าของลูก ใครที่เมื่อโตขึ้นมาดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี เมื่อถึงคราวตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดูแลลูกอย่างดี ถ้าทิศนี้ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ทั้งพ่อแม่ทั้งลูก ก็เรียกว่าคนคนนั้นทำหน้าที่ในทิศเบื้องหน้าได้สมบูรณ์แล้ว หน้าที่ของมารดาบิดาต่อบุตรธิดา คือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา สี่ หาภรรยาสามีที่สมควรให้ ห้า มอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันสมควร หน้าที่ของบุตรธิดาต่อบิดามารดา หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามา เราจักเลี้ยงท่านตอบ สอง จักทำกิจของท่าน สาม จักดำรงวงตระกูล สี่ จักประพฤติตนให้เหมาะสมที่จะเป็นทายาท ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน สอง ทิศเบื้องขวา คือครูอาจารย์ เมื่อโตขึ้นมา เราไปโรงเรียนก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำตัวเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ และครูบาอาจารย์เองก็มีหน้าที่จะต้องทำตัวให้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีต่อศิษย์ ต้องทำกันอย่างนี้ ใครทำหน้าที่ตรงนี้ได้ครบดี ถือว่าเป็นคนดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หน้าที่ของครูอาจารย์ต่อศิษย์คือ หนึ่ง แนะนำให้เป็นคนดี สอง ให้เรียนดี สาม บอกความรู้ในศิลปวิทยาทุกอย่างด้วยดี สี่ ยกย่องให้ปรากฏในมิตรสหาย ห้า ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย หน้าที่ของศิษย์ต่อครูอาจารย์คือ หนึ่ง ลุกขึ้นยืนรับ สอง เข้าไปคอยรับใช้ สาม เชื่อฟัง สี่ ดูแลปรนนิบัติ ห้า เรียนศิลปวิทยาโดยความเคารพ สาม ทิศเบื้องหลัง คือ สามีภรรยา ใครเป็นสามี ทำหน้าที่สามีให้ดี ใครเป็นภรรยา ทำหน้าที่ภรรยาให้ดี อย่าขาดตกบกพร่อง ถ้าไม่ขาดตกบกพร่องก็เรียกว่า ทิศเบื้องหลังเราทำหน้าที่ดีแล้ว สมบูรณ์แล้ว หน้าที่ของสามีต่อภรรยา คือ หนึ่ง ให้เกียรติยกย่อง สอง ไม่ดูหมิ่น สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ให้ ห้า ให้เครื่องแต่งตัว หน้าที่ของภรรยาต่อสามีคือ หนึ่ง จัดการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงดี สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ห้า ขยันไม่เกียจคร้านในกิจทั้งปวง สี่ ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย ทิศนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทิศระหว่างตัวของเรากับพรรคพวกเพื่อนฝูง รวมถึงคนในสังคมและราชการงานเมืองทั้งหลาย นี้คือทิศที่เกี่ยวข้องกับเราทางเบื้องซ้าย หากใครปฏิบัติหน้าที่แห่งความเป็นเพื่อนของตัวเองได้ดี แล้วปฏิบัติหน้าที่ที่ตัวเองมีต่อราชการด้วยอย่างดี อย่างนี้ก็เรียกว่าทำหน้าที่ทางทิศเบื้องซ้ายไว้ได้ดี ถือว่าเป็นคนดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หน้าที่ของมิตรสหายต่อมิตรสหาย คือ หนึ่ง ป้องกันมิตรผู้ประมาทแล้ว สอง ป้องกันทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว สาม เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ สี่ ไม่ละทิ้งในยามอันตราย ห้า นับถือตลอดถึงวงตระกูลของมิตร หน้าที่ของมิตรสหายอนุเคราะห์ตอบ คือ หนึ่ง แบ่งปันสิ่งของให้ สอง กล่าววาจาเป็นที่รัก สาม ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ สี่ วางตนสม่ำเสมอ ห้า ไม่พูดจาหลอกลวงกัน ห้า ทิศเบื้องล่าง คือบริวาร ใครเป็นหัวหน้าก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลลูกน้องให้ดี หรือถ้าเราเองยังเป็นลูกน้องอยู่ ก็ต้องดูแลลูกพี่ให้ดี พร้อมกับปฏิบัติตัวเองให้ดีด้วยไปในตัว หน้าที่ของนายจ้างต่อลูกจ้างคือ หนึ่ง จัดการงานให้ตามสมควรแก่กำลัง สอง ให้อาหารและค่าจ้าง สาม ดูแลรักษายามเจ็บป่วย สี่ ให้อาหารมีรสแปลก ห้า ให้หยุดงานตามโอกาส หน้าที่ของลูกจ้างต่อนายจ้างคือ หนึ่ง ตื่นขึ้นทำงานก่อนนาย สอง เลิกงานเข้านอนทีหลังนาย สาม ถือเอาแต่ของที่นายให้ สี่ ทำงานให้ดีขึ้น ห้า นำคุณของนายไปสรรเสริญ หก ทิศเบื้องบน คือสมณะ ทิศเบื้องบนมีสมณะ มีพระภิกษุอยู่ประจำทิศนั้น คอยชี้แจงแสดงธรรมให้แก่เรา เราก็มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตัวกับท่านอย่างดี ท่านก็จะได้อบรมสั่งสอนเราอย่างดีอีกเหมือนกัน หน้าที่ของพระสงฆ์ต่อคฤหัสถ์คือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงาม สี่ ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ห้า อธิบายสิ่งที่เคยฟังแล้วให้เข้าใจแจ่มแจ้ง หก บอกทางสวรรค์ให้ หน้าที่ของคฤหัสถ์ต่อพระสงฆ์คือ หนึ่ง จะทำสิ่งใดก็ทำด้วยเมตตา สอง จะพูดสิ่งใดก็พูดด้วยเมตตา สาม จะคิดสิ่งใดก็คิดด้วยเมตตา สี่ เปิดประตูต้อนรับ ห้า ถวายปัจจัยเครื่องยังชีพ